Hey guys โอเคครับ ตอนนี้ทางช่องของเราเนี่ยก็ได้มีกลุ่ม Discord ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะท่านผู้ชมจะไปพูดคุยกันเล่นหรือส่ง fan art ก็ได้นะครับนะ ลิงก์ Discord อยู่ที่ใต้ description อย่าลืมเข้าไปกันเยอะๆล่ะ โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับนะวันนี้ก็มาอยู่กับผมเอง กูรู้นะว่าหลายๆ คนโหลด mod นี้มาเพราะว่าเจ๊คนหนึ่ง Gaming โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ Friday Night Funkin' ใน mod ที่มีชื่อว่า Entity นะครับนะ mod นี้เนี่ยยังเป็น demo อยู่นะครับนะ mod นี้เนี่ยรู้สึกว่าจะมี agoti ด้วยนะครับนะ ผมไม่รู้นะว่าอันนี้เนี่ยมันเชื่อมต่อกับ mod agoti หรือเปล่า คือมันอาจจะเป็นเรื่องราวหลังจากที่ agoti ออกมาจากThe Void หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ผมไม่แน่ใจเกี่ยวกับเนื้อเรื่องของ mod นี้นะแต่ที่เรารู้คือ mod นี้เนี่ยมีตัวละครอยู่ 4 ตัวนะครับนะก็คือ agoti โซลาซ่านิคุสะแล้วก็ออดริสไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่านะ2ตัวใหม่ตัวเนี้ยแล้วก็ตาม step ของ mod agoti นะทุกๆอย่างแม่งหรูหมดเลยดูดิ แม่งอย่างหรูอ่ะ free play story mode option credit แล้วก็ return to title อะไรประมาณนี้ โอเค เราไปเริ่มกันที่ story mode กันเลย มาฮะ มี4 week นะ week ละ1เพลงนะ week แรกเนี่ยรู้สึกจะเป็นออดริสนะ week ที่2เนี่ยก็คือ agoti โซลาซ่าแล้วก็นิคุสะนะโอเค มีโหมด hard ผมรู้นะว่าหลายๆคนโหลดมาเพราะนิคุสะเนี่ยแหละเนี่ยดูจากภาพตรงนี้ก็รู้แล้วว่าคือลือขนาดไม่มีอะไรไม่มีอะไร <laughs> โอเคเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า โอ้โห หน้า loading หน้า loading แม่งสุดยอด แม่ง agoti กับออดริสแม่งเหมือนจะไปตีกับใครอะไอ้สัสโอเคมาออดริสไอคอนแม่งควรจะเป็นไอคอนของ agoti มากกว่านะจริงๆจ้วไปเราอยู่ที่ไหนเนี่ยร้านสะดวกซื้อมึงมาทำอะไรที่นี่เนี่ย เอ้าอย่าลืมกด โอ้ย อันนี้แม่งเริ่มก่อนก็ไม่บอกปกติฝั่งนู้นจะเริ่มก่อนนะโอ้โห แม่งลิ้นเหลืองเลย ใครเป็นคนออกแบบโมเดลมึงวะเนี่ย ฮะรู้สึกว่าตัวโน้ตเนี่ยจะเปลี่ยนใหม่ด้วยนะมันเป็นตัวโน้ตที่แบบสวยสดงดงามกว่าเดิม ทั่วไปไอเชี่ยนี่แม่งรูปร่างเหมือน agoti แต่เสียงไม่ค่อยเหมือน agoti เท่าไหร่เลยแฮะ แล้วมึงลองดูขวดน้ำตรงนั้นดิ แม่งโคตร sussy อ่ะไอ้ขวดน้ำพวกนี้มันคือ Among Us ปลอมตัวมา confirm เว้ยท่านผู้ชม เชื่อผม เออท่อนนี้ใช้ได้ วันนี้เราไม่ได้อะไรมากนะวันนี้เรามาเล่นแบบสบายๆนะไม่ต้องทำอะไรมาก เพราะว่าก่อนหน้านี้คือแบบกูเจอแต่ตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยอ่ะวันนี้ก็เลยมาเล่นสบายๆถือเป็นการพักมือจาก mod โหดๆนะ เออ มาอีกแล้ว เออ จบ โอเคครับสำหรับเพลงแรกก็ค่อนข้างจะใช้ได้แล้วนะ มา ต่อไปคนที่เรารู้จักมานาน mod แรกๆ agoti ไปเลย มาหน้า loading สุด epic agoti นี่ mod เก่าแล้วนะ เอ้ย Parasite ว่ะ Parasite remix อะไรเงี้ย โอ้โห ฉากข้างหลังดูฉากข้างหลังดิ ฉากข้างหลังมันคือฉากในหน้า title เกมใช่ไหม เออ เท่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 โอ้โห เสียง เอ้ย เสียง agoti มันต้องไม่ใช่แบบนี้ดิฮัลโหล ที่กูทำประวัติไปคือมันแดกเครื่องเกมเข้าไปเสียงมันก็เลยเหมือนเครื่องเกมเว้ย เสียง agoti มันต้องไม่ใช่แบบนี้ดิฮัลโหล มันต้องเป็นเสียงคล้ายๆแบบพวกมาจินโซนิกอะไรเงี้ย อันนี้มันกลายเป็นตัวอะไรไปแล้ววะว่าไปกู perfect 100%ได้ไงวะเนี่ย เออแต่ถึงเสียงจะไม่เหมือนเดิมอย่างนั้นมันก็มันแหละว่าเพลงเนี่ย เออจะว่าไป agoti มันมีเพลงครบ3เพลงแล้วนี่หว่า Screenplay Parasite แล้วก็ agoti อ่ะทำไมเขาถึงเอามาแค่เพลงเดียววะเออถ้าเกิดจะเอามาแค่เพลงเดียวทำไมไม่เอาเพลง agoti มาเพราะแม่งมันสุด แล้วก็เพิ่มระดับแบบ insane เข้าไปเลยแบบนรกเหี้ย <laughs> ท่อนร้องแบบร้องแบบเพลง agoti แต่ว่าตัวนู้นเหมือน run insane อะ <laughs> นรกกูว่าเพลง agoti มันน่าจะเป็นเพลงที่แบบมันสนุกแล้วแหละถ้าเกิดแม่งมีตัวโน้ตแบบนั้นนะเพลงแม่งจะจบแล้วโคตรไวเลยอะ เพลงในตำนาน God Ray หรือเปล่าวะ มันจะใช่ God Ray ไหมเพลงเนี้ยมันจะใช่ God Ray หรือเปล่า
Three, two, one, go!
God Ray โอ้ผมบอกเลยนะว่าไอตอนที่ไอตัวโซลาซ่ามาใหม่ๆเนี่ยมีคนทำแบบ leak เพลงนี้คือแบบ re-upload เพลงนี้แบบเยอะมากอะแล้วแบบเอาไปเปรียบเทียบกับพวกแบบซาโวดีล่าอะไรพวกเนี้ยโอ้โหคือแบบเยอะมากอะแต่สมัยนี้คือแบบคือแม่งอัปเดตช้าจนแม่งไม่มีแล้วอะ อ่าฮะมี agoti กับออดริสอยู่ข้างหลังด้วยนะครับนะ ผมว่าเพลงนี้แม่งน่าจะมันที่สุดใน mod นี้แล้วแหละผมว่า เสียงโซลาซ่านี่คือมันเหมือนเสียงแบบเสียงของวิตตี้กับซาดี้มาผสมกันนะ ท่อนนี้ใช้ได้ เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ภาพ มันสั่นภาพมันสั่นจริงด้วย เฮ้ยแม่งโคตรเท่ แม่งแบบเป็นแบบสิ่งมีชีวิตประเภทเดียวกับลาฟใช่ไหมเสียงเนี่ย จบ โอเคทีนี้เราไปเพลงที่ท่านผู้ชมรอคอยกันเลยดีกว่า โอเคตอนนี้ก็ถึงเวลาเล่นตัวละครที่ทุกคนซิมกันนี่คุสะตัวละครที่แม่งดังไวชิบหายแบบแค่อาทิตย์เดียวแม่งมี R34 ของตัวเองแล้วอะแต่ผมไม่ซิมนิคุสะนะบอกไว้ก่อนไม่มีใครมาแทนที่เบตตี้โอเคมาละ Judgment Hall V2 B Light อะโอ้โหเพลง2 นาทีโคตรสั้นอะ โอ้โห แม่งตัวอย่างสูง คือมึงไปแดกอะไรมาหรือเปล่าทำไมตัวมันถึงสูงแบบนั้นวะ กูรู้นะว่า boyfriend มันเตี้ยแต่คือมึงก็ไม่ควรที่จะสูงขนาดนั้นปะวะ โอ้โห แล้วตัวโน้ตแบบแม่งอย่างช้า ใครเป็นคนวาดตัวละครให้ mod นี้วะทำไมต้องทำให้ตรงนั้นมันเด้งขนาดนั้นด้วย <laughs> ไม่มีอะไรครับท่านผู้ชมอย่าไปคิดมาก อย่าไปคิดมากฮะเรามาผ่อนคลายจากการเล่น mod ที่แบบยากๆมาเว้ยเออ แล้ว girlfriend ไม่อยู่ด้วยนะ <laughs> girlfriend ไม่อยู่ BF แม่งร้ายกาจชิบหายเลย <laughs> โอ้ย ตัวโน้ตแม่งช้าเกินรับไม่ได้ เอาจริงนะต่อให้กูแบบเปลี่ยนตัว boyfriend ให้กลายเป็นบอสอย่างเงี้ยคือแม่งก็สูงไม่เท่านิคุสะแม่งไปแดกอะไรมาก็ไม่รู้ ตัวละครบอสในการแถมนี่คือสูงอะแบบสูงมากๆอะแต่ไอเชี่ยนี่มึงไปแดกอะไรมาทำไมมันสูงได้ขนาดนั้นวะ ถ้าเกิดใช้เป็นบอสน่าจะอยู่ได้ประมาณแบบครึ่งตัวอะไรเงี้ย แต่ไม่น่าจะมีอะไรสูงไปกว่าทอสบอทแล้วแหละ <laughs> ความสูงนี่ต้องยกให้ทอสบอทอะทริกกี้เฟส3มันยังต้องอายอะสู้ทอสบอทไม่ได้เรื่องความสูงอะแต่ถ้ามันมา 1v1 กันทอสบอทแม่งไม่เหลือ เอ้ยเดี๋ยวทำไมกู miss หนึ่งวะ เอ้ยทำไมกูถึงต้อง miss หนึ่งในเพลงแบบนี้ด้วยฮัลโหล เพลงจบแล้ว โอเคเรียบร้อยเพลงจบแล้ว mod สุด epic What the heck เครดิตเลื่อนได้ไหมเนี่ย โอเคเลื่อนได้ใช้ลูกศรนะขึ้นไปข้างบนนะไม่ต้องลงไปข้างล่าง <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเรามานั่งดูเครดิตกันดีกว่านะมา โอ้โห คนพากย์เสียงนิคุสะ epic ว่ะ สำหรับผม mod นี้เป็น mod ที่ค่อนข้างจะหรูเลยนะ แต่ว่าตัวโน้ตแบบง่ายไปนิดนึง เออ โอ้ย สัตว์ขี้เกียจดูละ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะสำหรับคลิปต่อไปมันแน่ๆ GOUSB ปะทะซีโร่คุง2309